ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook และ Socialcam วันนี้สดาจะมารีวิวลิปสติก อีกหนึ่งสีให้ดู ครั้งที่แล้วสดารีวิวสี My Beautiful Rocket ไปใช่ไหมคะ วันนี้พบอีกหนึ่งสีแบบเฮ้ยเลิศอ่ะ นี่ อันนี้ก็คือสี My Beautiful Rocket ใช่ไหม โอเค ลองลงสีนี้เป็นสีแรก นี่นะ นี่นะคะ สี My Beautiful Rocket จะได้ประมาณนี้ แต่วันนี้สดาจะมาผสมกับสี Great Pink สี Great Pink หรือว่าชมพูนม นี่ลองมาดูว่าจะได้สีอะไร ฮิฮิฮินี่ ผสมกับสี Great Pink แล้วได้สีส้มนม เฮ้ยแบบ เออ ดีอะรู้งี้ไม่ซื้อสีส้มนมดีกว่า ซื้อสองสีนี้ แล้วมาผสมกันก็ได้สีส้มนม ไม่จำเป็นต้องมีสีส้มนมแล้วเนี่ย เออ โอ้ยดีเลยอะดูดิ เออ ก็ดีเนาะ พอดีเลย สำหรับสำหรับใครที่เกิดซื้อซื้อสองสีนี้ไปนะ ไม่ต้องซื้อสีส้มนมเลยนะ เอามาผสมสองสีนี้แล้วก็ได้อีกหนึ่งสีด้วย โอ้ยดีจังเลย เฮ้วันนี้ไปก่อน แฮ่ดีใจที่ได้สีใหม่โดยที่ไม่ต้องซื้ออีกหนึ่งสี โอเค วันนี้จะไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอบหน้ามารีวิวอะไร เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะ